สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการใช้กฎโลปิตาลนะครับกับรูปแบบที่ยังไม่กำหนดศูนย์คูณกับ infinity นะครับซึ่งตัวนี้ ยังไม่สามารถที่จะใช้กฎโลปิตาลได้โดยตรงนะครับตัวนี้ก็ถ้าเรามีนะครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) คูณกับ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับฟังก์ชัน สมมติเนาะสมมติว่าตัวนี้เข้าใกล้ศูนย์นะครับตัวนี้เข้าใกล้บวกลบ infinity นะครับเราไม่สามารถที่จะแทนค่าแล้วบอกได้ว่าลิมิตเท่ากับเท่าไหร่นะครับตัวนี้มันก็จะมี ความยากของอันนี้นะครับมันก็คือมันจะมีสองทางเลือกนะครับก็คือในการที่ปรับฟังก์ชัน f(x) คูณกับ gx นะครับ อาจจะปรับให้อยู่ในรูปของไอ้ gx นี่เท่ากับ1ส่วน1ของ gx นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันบนฟังก์ชันล่างนะครับหรือในทางกลับกันนะครับเราก็จะได้ gx ส่วนด้วย1ส่วน 1ส่วน fx นะครับ ซึ่ง ใน2รูปแบบนี้นะครับแต่ละรูปแบบนะครับรูปแบบหนึ่งจะอยู่ในรูป0ส่วนส่วน0นะครับรูปแบบหนึ่งจะอยู่ในรูปของ infinity ส่วน infinity ซึ่งทั้งสองรูปแบบนะครับก็จะใช้ ทั้งสองแบบนี้นะครับในการจัดรูปทั้งสองแบบนี้ก็ อาจจะใช้กฎโลปิตาลได้นะครับคือเงื่อนไขมันทำได้แต่ว่า คือสามารถใช้ได้แต่ว่าใช้ได้แล้วได้ค่าหรือเปล่านะครับก็ต้องลองทำดูนะครับดังนั้นความยากของข้อในลักษณะ0คูณ infinity นะครับ ประการแรกนะครับคือ จะต้องเลือกก่อนว่า เราจะจัดให้อยู่ในรูปแบบไหนนะครับที่มันจัดแล้วใช้โลปิตาลแล้วมันจะสำเร็จนะครับซึ่ง มันอาจจะวิธีที่เราจัดนะครับอาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะครับต้องไปใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเรามาดูนะครับ เรามาดูตรงนี้ปรากฏว่ามันอยู่ในรูปของแทนลิมิต ตรงนี้นะครับลิมิต แทน ศูนย์นะครับแทนศูนย์ แทนศูนย์เป็นศูนย์นะครับ ใน natural log เมื่อ ของ x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทั้งบวกนะครับตัวนี้ควรจะ จำกันได้แล้วนะครับก็คือลบ infinity นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องบอกก็ได้ว่ารูปแบบจะไม่กำหนดอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้กฎโลปิตาลโดยตรงนะครับ ตรงนี้นะครับมันสามารถทำได้ มันอาจจะสามารถเขียนได้เช่นลิมิต tan x 1ส่วนลบ x นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นผล เราจะใช้ตัวนี้แทนนะครับทำไมล่ะทำไมเราถึงทำแบบนี้ เพราะว่าไอ้เจ้า1ส่วน tan x นะครับ มันก็คือ cotan cot x นั่นเองนะครับ มันก็จะอยู่ในรูปแบบที่ดูกระชับนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ เราก็ลิมิตตัวนี้เขียนใหม่นะครับ เป็น cotan x นะครับ ซึ่งตอนนี้เนาะมันก็จะอยู่ในรูปแบบ infinity ส่วนด้วย infinity นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ในรูปแบบอะไรครับ คือตัวนี้เราทราบแล้วเราเนาะไม่ต้องบอกตัวนี้เป็นcos ส่วน sin นะครับ cos x ส่วน sin x ซึ่งตัวนี้ x cos x เมื่อ x เข้าใกล้ใกล้ศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็น1นะครับ แต่ว่า sin x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวานะครับ มันก็จะเข้า sin x ก็จะเข้าใกล้ศูนย์ทางขวาด้วยนะครับ ก็1ส่วน0ทางขวาก็จะเป็น infinity นะครับวันนี้คิดแบบเร็วๆตัวนี้เราลองมาใช้โลปิตานะครับ ตัวบนนะครับ diff ได้1ส่วน x ข้างล่างนะครับ diff cotan นะครับ ได้ออกมาลบ cosec กำลังสองลบ cosec กำลังสอง x นะครับ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งทำอะไรจากรูปก่อนนะครับผมดึงลบออกหนึ่งส่วน cosec นะครับก็คือ sin มันก็จะอยู่ในรูปของ sin กำลังสอง x ส่วน x นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวานะครับ ซึ่งตัวนี้เนาะอาจจะแยก sin x ส่วน x ไปคูณกับ sin x ก็ได้นะครับ หรือ ตัวนี้เราอาจจะใช้โลปิตาลต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในรูปแบบ0ส่วน0นะครับ ใช้โลปิตาลต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว ข้างล่างได้1เนาะ diff มาได้1ตัวข้างบนได้2 sin x diff sin ต่อได้ cos x นะครับแทนค่านะครับแทนตัวนี้ก็ sin 0ได้0 cos 0ได้1นะครับตัวนี้ก็รวมความก็เปลี่ยนแปลงได้ออกมาเป็น0นะครับ ตัวนี้นะครับจริงๆก็บอกตรงๆว่าเลือกค่อนข้างที่จะ ยากนะครับแต่ว่า ในการที่เราเลือกระหว่าง x กำลัง3ส่วน e กำลังลบ1ส่วน x จริงๆตัวนี้ก็เลือกได้นะครับเลือกได้ ผมขอคิดสักครู่นะครับ ตัวนี้จะได้ 3x กำลัง2ตัวข้างล่าง 3x กำลัง2ตัวนี้จะได้ ไหม อ๋อตัวนี้นะครับ ลองทำดู นะครับคือมัน ทำไปแล้วนะครับไอ้เจ้ากำลังของ x ข้างบนนะครับมันก็ ทำไปเรื่อยๆมันจะ ไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะไม่เปลี่ยน เวลาก็เลย ลองทำดูได้นะครับตัวนี้แต่ว่าวิธีการทำนะครับที่ จะหลุดนะครับเราก็ คือ เราก็ อาจจะต้องลองนะครับ บอกว่าเป็นแต่ว่าสมมติว่าถ้าลองทางนี้นะครับ ตอนนี้ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะครับ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกตัวนี้ก็จะเข้าใกล้ infinity ตัวนี้ก็จะเป็น infinity นะครับตัวนี้ ก็จะเป็น1ส่วน x กำลัง3 x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกก็จะเป็น infinity เช่นเดียวกันนะครับก็จะอยู่ในรูปแบบ infinity ส่วน infinity สามารถที่จะใช้ โลปิตาลได้นะครับ โอเค diff ข้างบนนะครับ diff ก็ได้ e ยกกำลัง1ส่วน x นะครับแล้วก็ diff 1ส่วน x ต่อนะครับได้ออกมาเป็น ลบ x ยกกำลัง ลบ2นะครับ ตัวข้างล่างเป็นลบ3x กำลังลบ4 คือถ้าสลับกันนะครับ สลับบนล่างมันเหมือนกับแบบว่ากำลังข้างบนมันจะไม่ลดนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับ เราลองมาจับรูปกัน เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้กับ ตรงนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็น ผมขอเอาลบ1/3ไปไว้ข้างหน้านะครับ ลบ1/3ไปไว้ จริงๆลบตัดลบเนาะผมลืมไปว่ามันมีลบทั้ง สองอันนะครับลบตัดลบ ตัวนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็น x กำลังลบ4ลบลบ2นะครับก็จะเป็นบวก2ก็จะได้ออกมาเป็น ลบ4บวก2เป็นลบ2นะครับได้จาก1/3ลิมิต ลบ2นะครับซึ่งดูแล้วมีอนาคตเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวนี้สังเกตว่าจากลบ3เหลือลบ2นะครับตัวนี้ก็ยังอยู่ในรูปแบบ infinity ส่วนด้วย infinity นะครับ ดิฟข้างบนอีกนะครับตัวเดิมเลยนะครับก็จะได้ e กำลัง1ส่วน x คูณกับลบ x ยกกำลังลบ2นะครับดิฟข้างล่างได้ ลบ 2x กำลังลบ1นะครับคำนวณมาคล้ายเดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ดึง1/2ออกนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ข้างล่างตัวนี้นะครับข้างล่างตัวนี้ มันก็จะได้ออกมาเป็น x กำลังลบ1นะครับคำนวณคล้ายๆเดิมนะครับคำนวณคล้ายๆเดิม ซึ่งก็ยังอยู่ในรูปแบบนะครับรูปแบบ infinity ส่วนด้วย infinity แต่ว่าจากลบ2นะครับจากเดิมอ่ะ มันเป็นลบ3มันเป็นลบ2ลบ1รอบหน้า น่าจะจบใช่ไหมโอเค เท่ากับ ดิฟ บนนะครับ ดิฟล่าง นะครับซึ่ง มันตัดกันพอดีนะครับมันตัดกัน ก็จะได้นะครับก็จะได้เอามาเป็น จริงๆผมลืม ขั้นนี้เนาะผมลืมมาสอบมาของ ต่อครับ นี้เป็นส่วน ก็จะเป็น1/6นะครับลิมิต ของ e กำลัง1ส่วน x นะครับ ซึ่งเราทราบ แล้วนะครับจากการแทนค่าตั้งแต่แรกว่าเฮ้ย e กำลัง1ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะครับ มันจะ ไม่มีค่าเป็นจำนวนจริงนะครับ มันได้ค่า ลิมิตออกมาเป็น infinity นะครับ โอเคคราวนี้นะครับไปดูโจทย์ข้อถัดไป จงหาค่าลิมิต x ลิมิตของ x คูณกับ sin 1ส่วน x นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะครับเข้าสู่ infinity ตัวนี้ก็จะมีวิธีในการจัดรูปแบบ2แบบนะครับตัวนี้ก็ จากด้วยความรวดเร็วของเราเราจะใช้วิธีที่มันไปได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งเราลองไปทำเองนะครับว่าเฮ้ยทำไมเราถึง ถ้าเราเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับมันทำได้ไหม ก็ เปลี่ยนให้เป็นส่วนก็จะเป็น1ส่วน x นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นรูปแบบ0ส่วน0นะครับรูปแบบ0ส่วน0ทำไมเพราะว่าตัวนี้นะครับเข้าสู่1ส่วน x นะครับเข้าสู่ เมื่อ x เข้าสู่ infinity ก็จะเป็น0เนาะ sin 0นะครับก็คือ0ตัวนี้ก็จะเป็น0เหมือนกันนะครับตอนนี้ใช้โลปิตาลนะครับใช้โลปิตาล diff sin 1ส่วน x นะครับ diff sin 1ส่วน x ได้ cos 1ส่วน x นะครับแล้วก็ diff 1ส่วน x นะครับก็คือ x กำลังลบ1นะครับได้ลบ x ลบ x กำลังลบ2นะครับลบ x กำลังลบ2ซึ่งตัวข้างล่าง diff 1ส่วน x ก็ได้ลบ x ยกกำลังลบ2นะครับซึ่งมันจะทำให้เกิดการตัดตอนกัน ตรงนี้ได้นะครับก็เหลือแค่ ลิมิต เท่ากับ ลิมิตนะครับของ cos 1ส่วน x ซึ่งนะครับตัวนี้ก็1ส่วน x นะครับ1ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ตัวนี้ก็จะเป็น0นะครับก็ cos 0ซึ่งเท่ากับ1ถัดไปนะครับ ถัดไปเราจะนะครับ อันนี้จะอยู่ใน คลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่ยังไม่กำหนดในรูปแบบที่ 4 นะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะใช้ โลปิตาลนะครับ เราจะต้องจับรูปอย่างไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ